ออข้าวโอ๊ยออกมางามสวยมากแต่ปีนี้ดูโชว์นี้มา200ารกว่ารอบแล้วเบิดเอาแล้วโอ๊ยดูแล้วมันตังจุดแล้ว,ว,ว,วถาวายจะหัวหมูหัวหมูอะ่ะขอเป็นอาหารกีดมาเลยไหมหมอบอกกูคอแล้วตอร่ลสูงต้องลดไขมันอิ่มตัวมาลายแล้วมาลายมันเป็นสัตว์แอฟริกากูไม่เคยคิดจะได้เลย โอ้ยไอเี้ยนก็จุดจังเลยเออมันานานก่อนอื่นแต่มนไล่อยู่กับผมผมไม่ได้อยากสักสิทธิ์หรอกจะสักสีมันกามองมีสักสีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะจะได้สักสิทธ์ไปนานๆ <c oughs> ช่วงนี้หมอว่าลุงพะเพางานลงหน่อยเนาะ แอดมิดสักสองคืนนะคะขอบคุณมากครับหมอค่ะติดต่อพยาบาลหน้าๆได้เลยค่ะเอา้าแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ยซัดกับโรสรอยมาตัวเต็กสิ่งพิเศษกันชนหนึ่งเดียวสองล้านลูกช้างกุนหนงเลยนะ่ะรถชนเหรอทะเบียนอะไรอะอีกตัวนี้ก็มง่ายไม่เลิก